พบชายพเนจรเสียชีวิตในเพิงขายของข้างถนนไม่ทราบสาเหตุ ด้านตราด FC ปิดเล็กด้วยการชนะนครนายกสุดมัน 4-3 ท่ามกลางกองเชียร์กว่า 5,000 คน ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเชิญชวนชาวตราดร่วมปฏิบัติธรรมในช่วงสัปดาห์วันวิสาขบูชา และรายงานพิเศษประวัติวันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างไร ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทับทิม ทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยนาเดียบายนาโนไวท์สุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของการลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำโทรศัพท์ 0815551171
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039-512-344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 039-542-355-6
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันจันทร์ที่ 4 เดือนมิถุนายนปี 2555 กับผมธงชัยมีทัพทีมครับข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่พบชายนิรนามนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ที่เพิงขายของริมถนนโดยไม่ทราบสาเหตุเราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้และข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ ชาวบ้านนะครับพบศพชายนิรนามนอนเสียชีวิตอยู่ที่เพิงขายของหน้าบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจสอบครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 3 มิถุนายน 2555 พันตำรวจโทวุฒิพงษ์เหล่าบุตรศรีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งเหตุจากนายมานพแขถนอมอายุ 61 ปีอยู่บ้านเลขที่ 147/1 หมู่ 5 ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราดว่ามีชายไม่ทราบชื่อเสียชีวิตอยู่ที่เพิงขายของหน้าบ้านหลังรับแจ้งจึงประสานไปยังแพทย์เวรโรงพยาบาลตราดเพื่อร่วมชันสูตรโดยในที่เกิดเหตุพบเพิงขายของที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังดังกล่าวและติดอยู่กับถนนสายตราดแหลมงอบพบชายอายุประมาณ 35-40 ปีเสียชีวิตอยู่ในลักษณะนั่งคอพับอยู่กับม้านั่งสวมกางเกงสีดำและสวมเสื้อแจ็คเก็ตตรวจสอบภายในที่เกิดเหตุพบถุงย่ามผ้าและขวดยาพาราเซตามอลวางอยู่บนโต๊ะม้าหินภายในเพิงตรวจสอบร่างกายไม่พบบาดแผลใดๆนอกจากสะเก็ดแผลที่บริเวณข้อเท้าเล็กน้อยมีเลือดไหลออกมาเพียงเล็กน้อยสอบถามนายมานพบอกว่าเพิงที่ปลูกไว้สำหรับขายของชำเล็กๆน้อยๆที่หน้าบ้านได้ปิดไปตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมแล้วโดยแม่บ้านได้เดินทางไปร่วมงานศพหลวงพ่อเขียนที่วัดเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีแล้วกลับมาเมื่อเย็นวานนี้ยังเห็นผู้เสียชีวิตนอนอยู่ที่โต๊ะม้าหินและเช้าวันนี้เมื่อเปิดประตูรั้วออกมาก็พบชายดังกล่าวเสียชีวิตแล้ว การแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคโซนภาคกลางภาคตะวันออกนัดสุดท้ายของเลกแรกผลปรากฏว่าตราด FC นะครับเอาชนะทีมนครนายก FC ไปได้ 4-3 การแข่งขันเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นของทีมนักเตะตราด FC ที่ต้องการแต้มในบ้านหลังเสมอมา 2 นัดโดยส่งผู้เล่นตัวหลักอย่างรัตพรแซ่ตัน สิทธิชัยมัดบูงอ โลมันลาซู และเอ็มมานูเอลดูเอ พร้อมทั้งดาวรุ่งครบทีมที่มีชื่อกิติพันธ์จันทาทุม และสิริศักดิ์มัดบูงอ ที่บาดเจ็บมีชื่อเป็นตัวสำรองโดยในเกมในครึ่งแรกทีมตราด FC เปิดเกมบุกโดยมีการโยนทั้งปีกสองข้างโดยให้รัตพรแซ่ตันและวิทยาเล่าเรื่องกระโดดมงซึ่งได้ผลสามารถทำลูกหวาดเสียวได้หลายครั้งโดยนครนายกตอบโต้ในบางครั้งมีพานุภาเรียบร้อยโนศักดิ์อังคเวศเลสันเทียมราชเป็นตัวรุกแต่ในนาทีที่ 12 วิทยาเล่าเรื่องได้ลูกจากรัตพรแซ่ตันที่ส่งมาให้แล้วยิงประตูเข้าไปตราด FC นำ1-0 และอีก 4 นาทีต่อมาโรมันลาซูได้ลูกจากวิทยาเล่าเรื่องเลี้ยงหลบกองหลังนครนายกแล้วส่งลูกให้วิทยาเล่าเรื่องที่ส่งลูกมาหน้าประตูแล้วโรมันลาซูหม่งเข้าประตูไปอีกทำให้ตราด FC นำ2-0 หลังเสียประตูที่ 2นครนายกพยายามปรับเกมใหม่โดยใช้กองหลังต่อบอลเข้ามาและโยนลูกเข้ามาจนทำเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องนาทีที่ 38 ผู้เล่นของนครนายกได้ลูกและส่งมาให้ผานุพันธ์แล้วสับไก่ยิงลูกโด่งเข้ามาหน้าประตูตราดดูเอใช้มือด้านขวาปัดแต่ลูกกระดอนเข้าประตูนครนายกตามมา1-2 หลังจากยิงได้1ประตูนครนายกยังคงคุมเกมได้อย่างต่อเนื่องและบุกทำประตูตราดอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหมดครึ่งแรกตราด FC นำนครนายก2-1 เกมเริ่มครึ่งหลังตราด FC ปรับเกมใหม่โดยเปลี่ยนโลมาราซูที่เจ็บออกให้สิทธิศักดิ์มะบูงอลงแทนแต่เกมของนครนายกเริ่มดีขึ้นและได้2ประตูซ้อนในนาทีที่53โชคพันธ์ได้ลูกจากเพื่อนและเตะมาที่หน้าประตูลูกฉลับกองหลังตราด FC ดูเอหลงทางลูกเข้าประตูไปด้านขวาทำให้นครนายกตีเสมอ2-2 และนาทีที่56ธนศักดิ์ได้ลูกโต้กลับจากเพื่อนแล้วเลี้ยงเข้ามาแล้วหลบกองกลางของตราด FC จากนั้นยิงไกลดูเอปัดลูกแต่กระดอนเข้าประตูไปทำให้นครนายกพลิกกลับขึ้นมานำตราด FC 3-2 ท่ามกลางสายตาแฟนบอลของตราด FC กว่า 5,000 คนในสนามทำให้สุรพงษ์กุณราปรับเกมใหม่ให้กิติพันธ์จันทาทุมลงแทนศิริศักดิ์มัดบูงอแล้วดันธินกรอสุรินมาเล่นเกาะหน้าเกมของตราด FC ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจนนาทีที่ 78 สิทธิชัยมัดบูงอเตะมุมจากปีกขวาวูดดี้ฟาวคอร์สกองหลังรูปร่างสูงใหญ่ขึ้นมาทำประตูโดยมงประตูตีเสมอให้ตราด FC ทำกลางเสียงหัวร้องดีใจของกองเชียร์นครนายกพยายามบุกตอบโต้มาแต่ถูกโต้กลับซึ่งตราด FC พลาดได้ประตูในช่วงท้ายเกม2ลูกซ้อนเพราะลูกเตะมุมชนเสาและชนคานแต่ในนาทีที่ 82 รัตพรแซ่ตันมงลูกทำประตูชัยให้ตราด FC นำนครนายกได้อีกครั้ง 4-3 ท้ายเกมทั้งสองทีมยังตอบโต้กันไปมาและเกมมีความรุนแรงมากขึ้นแต่ทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้จบเกมตราด FC ชนะนครนายก FC 4-3 เก็บเพิ่มได้อีก3แต้มเป็น39คะแนนตามหลังอยุธยา3คะแนนและระยอง FC 1คะแนน
ผมว่าก็เด็กก็สู้เต็มที่นะครับ แต่ว่ามันออกมาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับผลการแข่งขัน และอย่างหนึ่ง ทีมเขาก็ดีด้วยเนาะแล้วความมั่นใจในบ้านด้วยโอ้กองเชียร์ด้วยอะไรหลายอย่างครับ
ไอตอนที่นำไป3 ประตูต่อ 2เนี่ยยังไงอะตอนนั้น
ผมว่าเด็ก เด็กเราก็พยายามจะให้ไม่มันโอเคเหมือนว่าพยายามจะเก็บอาการ แล้วก็เรื่องการทำฟาวล์แต่นี้ยังว่าเรื่องอารมณ์ครับมันสำคัญเนาะก็ต้องยอมรับผลนะครับ
ในช่วงหลังเนี่ยมีเกมรุนแรงนิดหน่อยตรงนี้คิดว่ามันเป็นยังไง
อ๋อไม่เป็นไรครับผมว่าเกมกีฬาถ้าเกิดจบแล้วก็จบไปนะครับผมว่าคงไม่เป็นไรแล้วและอย่างหนึ่งต้องขอบคุณกองเชียร์เนาะผมว่าน่ารักมากเลยไม่ค่อยมีปัญหานะไม่เหมือนที่อื่นเลยผมว่าที่นี่ดีมากต้องยอมรับ
กองเชียร์ตราด FC เป็นไงบ้างฮะ
ดีครับผมว่า ดีดีเนาะผมว่าแล้วก็รู้สึกว่า ให้ความร่วมมือดีมากเลยครับแล้วก็เชียร์มีมารยาทมากแล้วต้องขอชมเชยจริงๆครับไปทุกที่มาที่นี่ประทับใจมากนะครับครับผม
ผลการแข่งขันในวันนี้ เป็น3แต้มที่มีค่ามากที่สุดอะเพราะว่า เราจะเกาะกลุ่ม2กับ3นะ1 2 3ไว้แต่1เราไม่สามารถแซงได้อยู่แล้วแต่เรา2เรา3เรายังอยู่เพราะนั้นโอกาส ในเลข2ก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าวันนี้ยอมรับว่า เล่นฟอร์มตกกันเกือบทั้งทีม แล้วก็น่าจะ 2-0 น่าจะสบายแล้วแต่ฟุตบอลก็จะเป็นอย่างนี้มันได้ลุ้นกันตลอดครับ
ในครึ่งหลังเนี่ยได้กิติพันธ์เข้ามาช่วยเกมขึ้น
กิติพันธ์เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงเล่นได้หรือไม่เพราะว่า ตายังมองไม่ชัดต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบ ก็ไปช่วยได้เยอะโดยเฉพาะ ของนครนายกเขาอาศัยเด็กๆลงเล่นเพราะนั้นเรี่ยวแรงดีมากเพราะนั้นของเราเนี่ย นักกีฬาเด็กๆเป็นกำลังที่สำคัญแต่นี้วันนี้มีจังหวะหลายคนที่เจ็บอยู่ชัดในก็เจ็บนะครับฝืนลงเล่นแล้วจะสังเกตดูว่าไล่ไม่ได้ตลอดตรงนี้ครับ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณ อามเปลืองนะครับเชิญชวนชาวตราดร่วมทำบุญและปฏิบัติธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาเผยจังหวัดตราดนะครับจัดกิจกรรมพิเศษทอดผ้าป่ากองละ 2,600 บาทครับ นางสาวเบญจวรรณ อามเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าในช่วงเทศกาลวิสาขบูชาทางจังหวัดได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาทั้งการจัดสัปดาห์วันวิสาขบูชาการเวียนเทียนการปฏิบัติธรรมซึ่งปีที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมมาแล้ว
ก็ในช่วงของเทศกาล นะส่งเสริมพุทธศาสนาในช่วงของวิสาขบูชา แล้วก็ปีนี้เป็น ปีที่ 2,600 ปีนะแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็มีการจัด งานในระดับของโลก ระดับของชาติเอง ในระดับของจังหวัดเราเนี่ยก็เชิญชวนพี่น้องที่ได้ใส่ชุดขาวนะคะในช่วงวันที่ 29 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายน แล้วก็จะมีการปฏิบัตินะปฏิบัติธรรมอยู่ตามวัดต่างๆ ที่หลากหลายมาก มีในช่วงของวันวิสาขะเองก็จะมีการทำบุญนะคะตักบาตรทำบุญแล้วก็เวียนเทียนในทุกวัดอยู่แล้ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวอีกว่ากิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการทอดผ้าป่ากองละ 2,600 บาทหรือร่วมกันเป็นเจ้าภาพก็ได้
ทีนี้ก็มีการให้เชิญชวนชาวบ้านร่วมทำบุญก็คือทอดผ้าป่านะคะ เพื่อกองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่ใช้เพื่อการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะคะ ซึ่งจังหวัดเองเนี่ยก็ตั้งกองผ้าป่าไว้กองละ 2,600 บาทนะคะก็ พี่น้องประชาชนก็อาจจะรวมกันแล้วก็ได้หนึ่งกองหรือตามจิตศรัทธาก็ได้นะคะก็คิดว่าให้เรามีส่วนร่วมที่จะให้ในการที่จะช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ขอให้ว่าตั้งจิตว่าในช่วงของเทศกาลนี้แค่ศีลห้าเนี่ยไม่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากนะที่เราจะ ปรมาตัวว่าเราจะถือศีลห้าในช่วงของเข้าพรรษาเทศกาลวิสาขบูชานี้และจังหวัดเองก็มีโครงการที่นำข้าการนะและพี่น้องประชาชนไปปฏิบัติธรรมที่วัดคีรีวิหารนะคะซึ่งเริ่มในวันนี้ตั้งแต่ภาคค่ำไปแล้วก็ไปจบเอาในวันที่4นะคะ ในช่วงวันจบนั้นก็จะพร้อมกับมีการทอดผ้าป่าด้วยนะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามรายงานพิเศษประวัติวันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างไร
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ 6 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ 039 542 355-6
ช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษนะครับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันวิสาขบูชาครับ คำว่าวิสาขบูชาย่อมาจากคำว่าวิสาขปูรณะมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญวิสาขะดังนั้นวิสาขบูชาจึงหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 6 วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน 6ตามปฏิทินจันทคติของไทยซึ่งมักตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนแต่ถ้าปีใดมีอธิกมาหรือมีเดือน8 2หนก็เลื่อนไปวันขึ้น15ค่ำกลางเดือน7หรือราวเดือนมิถุนายน วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนาเพราะเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวียนมาบรรจบกันในวันเพ็ญเดือน 6แม้จะมีช่วงระยะเวลาห่างกันนับเวลาหลายสิบปีซึ่งเหตุการณ์อัศจรรย์3ประการคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ปรากฏหลักฐานว่าวันวิสาขบูชาเริ่มต้นครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีสันนิษฐานว่าได้รับแบบแผนมาจากลังกานั่นคือเมื่อประมาณพุทธศักราช 420 พระเจ้าภาติกุราชกษัตริย์แห่งกรุงลังกาได้ประกอบพิธีวิสาขบูชาขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจากนั้นกษัตริย์ลังกาและพระองค์อื่นๆก็ปฏิบัติประเพณีวิสาขบูชานี้สืบต่อกันมาดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั่วโลกจึงให้ความสำคัญกับวันวิสาขบูชานี้และในวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 องค์การสหประชาชาติได้ยอมรับญัตติที่ประชุมกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกโดยเรียกว่าวิสาเดย์ตามคำเรียกของชาวศรีลังกาผู้ที่ยื่นเรื่องให้สหประชาชาติพิจารณาและได้กำหนดวันวิสาขบูชานี้ถือเป็นวันหยุดวันหนึ่งของสหประชาชาติอีกด้วยทั้งนี้ก็เพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญเนื่องในวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระบรมศาสดาโดยการที่สหประชาชาติได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกนั้นได้ให้เหตุผลไว้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นมหาบุรุษผู้ให้ความเมตตาต่อมวลมนุษย์เปิดโอกาสให้ทุกศาสนาสามารถเข้ามาศึกษาพุทธศาสนาเพื่อพิสูจน์หาข้อเท็จจริงได้โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธและทรงสั่งสอนทุกคนโดยใช้ปัญญาธิคุณโดยไม่คิดค่าตอบแทน ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงครับการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 60% วิเชียร ทรัพย์เจริญนะครับได้นั่งเก้าอี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดสมัยที่ 3 ครับ นายศักดิ์ประเสริฐเจริญประสิทธิ์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเปิดเผยว่าผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2555 ที่ผ่านมาปรากฏว่าผู้ได้รับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดคือนายวิเชียร ทรัพย์เจริญได้คะแนน 41,075 คะแนนนายสามารถพงษ์วันได้คะแนน 36,820 คะแนน นายวีรชัยจู่ห้องได้ 9,358 คะแนน โดยจังหวัดตราดมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 156,876 คน และเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 94,529 คน คิดเป็นร้อยละ 60.26 บัตรเสีย 4,547 ใบ บัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน 2,729 ใบทั้งนี้ยอดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ ทั้งนี้ยอดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้60%นับเป็นสิ่งที่น่าพอใจแล้ว โดยที่ผ่านมามีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ54เท่านั้น โดยการเลือกตั้งครั้งนี้มีปัจจัยไม่เอื้อต่อการเดินทางมาใช้สิทธิ์มาทั้งการเลือกตั้งในวันเสาร์และมีฝนตกเกิดขึ้นในพื้นที่หรือพื้นที่เป็นเกาะแต่ประชาชนก็มาใช้สิทธิ์ตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ในส่วนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด 24 เขต สมาชิกเก่าได้รับการเลือกตั้ง 13 คน ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่จำนวน 10 คน โดยมีสมาชิกเก่าที่วางมือจำนวน 5 คน และสอบตกจำนวน 5 คน โดยอำเภอเมืองตราดผู้ได้รับการเลือกตั้งคือนายอรรถพลสุทธิวารี นายธนวัฒน์ธัญพรพันธ์ นายวิรัตวิทยากรนายปีชาวิทย์ฉิมพกา นายเพชรลัดดาโชติ นายภูสิทธิ์อินทรสุวรรณ นายสุรศักดิ์ภูติพัฒน์ นายวรสันต์วรรณรัตน์ นายสวงสัมมา และนายสายันบุญคู่ อำเภอเขาสมิงผู้ได้รับการเลือกตั้งได้แก่นายไพศาลบัวมากนายจรัญประทุมแพทย์นายชูชาตินาคสระและดาบตำรวจสมหมายชื่นกมลเขตอำเภอบ่อไร่กลุ่มพัฒนาบ่อไร่ได้ยกทีมประกอบด้วยนายสุภวัฒน์ลิมวานิชนายธนพลปีชาสุทธิจิตร้อยตีสนออยู่บ้านแพ้วและนายเสกสรรวิรัญชนีอำเภอแหลมงอบได้แก่นายชัยพฤกษ์สนธิสิริและนายเทวันวรรณโกสิทธิ์เขตอำเภอคลองใหญ่ได้แก่นายมานัสชลาลัยและนางกอบกุลชลาลัยเขตอำเภอเกาะช้างได้แก่นายโสพลจันเดิมและอำเภอเกาะกูดได้แก่นายสุทัศน์ทศดารา และช่วงนี้เราไปติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 4 มิถุนายน 2555 ครับ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตรเนื่องจากระยะนี้เป็นช่วงฤดูฝนสภาพอากาศมีความชื้นสูงเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วควรตัดแต่งกิ่งและทารอยแผลที่ตัดด้วยสารป้องกันเชื้อรา รวมทั้งกำจัดวัชพืชและดูแลบริเวณสวนให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพการแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคโซนภาคกลางภาคตะวันออกระหว่างทีมตราด FC พบกับทีมนครนายก FC ผลปรากฏว่าทีมตราด FC เอาชนะไปได้ 4-3 วันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ Facebook ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมได้ทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ